ได้ไพ่ข่าวดีเรื่องการงาน และเรื่องบริวารหรือมีความภูมิใจในตนเอง หรือลูกหลานถ้าเรามี ไพ่แบบนี้นะ ใบที่สองได้ไพ่ปีศาจ <laughs> โอ้อะไรวะ อ้าวไพ่ที่สามได้ไพ่เดอะซัน โอเค มันโอ้ย อย่าไปทะเลาะกับใครนะ อังคารนะ ใจร่มๆไว้ เพราะดวงศัตรูมันเข้า นะครับศัตรูนี่บางทีมันก็คิดมาก มีคนคิดไม่ดีกับเราถ้าเราคิดไม่ดีตอบเดี๋ยวทะเลาะกัน ดีไหม นะวันอังคารนะ ช่วงนี้ อย่าเหลวไหลนะวันอังคารนะ อย่าทะเลาะกับใคร ถ้ามีใครชวนให้ ลงทุนอะไรทำอะไรหุ้นส่วนอะไรพวกนี้อย่าทำ ทำไปแล้วช่วยไม่ได้ ทำไปแล้วก็ เสี่ยงหน่อยเดี๋ยวดูใบสุดท้ายก่อนโอเคโอเคผ่าน ผ่านจ้า นะครับโอ้อย่าเพิ่งลงทุนเนี่ยเวลาไพ่ใบนี้มาเนี่ยไม่ให้ลงทุน เก็บความเสี่ยงไว้ บางคนไม่มีตังค์ก็อย่าไปกู้ยืม แต่ถ้ามีตังค์ก็เก็บไว้นะครับสัปดาห์นี้หมุนเวียนการเงินได้ครับวันที่ดีคือ วันที่30 31 1วันที่1ได้ไพ่4ดาบอย่าเสี่ยงโชคเยอะนะครับบางคนมีโชคนะครับเพราะดูไพ่ข้างเคียงแล้ว นะครับมีโชคแต่โชคมันจะมาทางอื่นมากกว่า นะครับอย่าเสี่ยงโชคเยอะนะระวังสุขภาพด้วยเพราะคนวันอังคารหลายคนมีดวงไม่สบาย ถ้าไม่สบายตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้ยังต้องระวังอยู่ ยกตัวอย่างคนเป็นไข้ก็จะไข้กลับ บางคนก็นอนบางคนก็รู้สึกอ่อนเพลีย นะอังคารเนี่ย ถ้ามีโรคประจำตัวก็จะรู้สึกว่า พอจากวันนี้ไปถึงวันที่1มีโอกาสที่จะไม่สบายได้ พอเข้าวันที่2 3 4ดีมากจ้า2 3 4ดีจ้า นะครับ สัปดาห์นี้การงานการเงินสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารดีไหมดี ได้งานเพิ่ม นะครับและได้เงินด้วย ถ้าใครกำลังติดต่อเรื่องการเงิน ทวงหนี้ กู้ยืม ค้าขายดีลงานสรุปงานขอให้สำเร็จครับ พิมพ์คำว่าสำเร็จให้ชื่นใจหน่อยครับ เพราะได้ไพ่เศรษฐีในอนาคตครับไพ่เรียงกันเลยนะครับ ไพ่เรียงกันแบบนี้แปลว่าการติดต่อต่างแดนประสบผลสำเร็จในเรื่องงานและเงิน จะได้ข่าวดีการขยายงาน ดีครับได้ผลดีการขยายแพลตฟอร์มการลงโฆษณาประชาสัมพันธ์เด่นมากๆการรอเงินเก่า รอเงินที่ได้จากงานที่ทำเสร็จไปแล้วมีโอกาสได้ครับ การติดต่องาน และเงินหรือว่าขอยืมเงินยังได้เลย นะถ้าจะซื้อขายของชิ้นใหญ่นะซื้อบ้านซื้อรถอะไรพวกนี้ในช่วงต้นเดือนหน้านี้เป็นจังหวะดีนะครับไม่ต้องหวังผลกำไรมากนะครับ ไม่หวังผลกำไรมากนะครับ จะดีมากเลย ความรักนะคนรักหันหลังให้ซะงั้นแหละ ระวังจะมีเรื่องที่จะหึงหวงกันหรือไม่เข้าใจกันสำหรับคนที่มีแฟนนะถ้าใครโสดเนี่ยจะมีคนที่มีเจ้าของหรือคนที่มีปัญหาทางอารมณ์เข้ามาไอเราก็อารมณ์ละลมแรงเขาก็อารมณ์แรงว่าจะมีปัญหาทางอารมณ์เข้ามานะครับแต่ถามว่าความรักมีครับใครไม่เคยเจอใครเลยเนี่ยจะเจอไหมมีโอกาสเจอคนถูกใจอยู่เหมือนกันนะอยู่ที่ว่าคุณจะสนใจไหมแค่นั้นเองนะครับ เวลาไพ่เดวิลขึ้นมาเนี่ยเราอย่าเข้าไปยุ่งกับคนที่เขามีคู่อยู่แล้วไม่เอา มันจะทำให้ฐานดวงเราเนี่ยเสียเนี่ยฐานดวงไม่ค่อยดีเลย นะอีกเรื่องหนึ่งนะครับบางทีคนที่ลูกโตแล้วลูกต้องระวังมีปัญหาเกี่ยวกับผู้ร่วมงานหรือรักใคร่ๆ นะครับลูกเนี่ยต้องระวัง คุณอาจจะทะเลาะกับลูกน้องหรือบริวารได้ ในเกณฑ์ชะตาบอกไว้เช่นนี้นะครับ ท่านที่เกิดในวันอังคารที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการอักเสบในร่างกายการอักเสบทรวงอกก้อนเนื้อในช่องท้องหรือว่ามีโรคประจำตัวที่เกี่ยวกับความดันโลหิตเนี่ยต้องคอยวัดคอยควบคุมคอยดูแล นะประมาณนี้นะ อันเนี้ยไพ่แบบเนี้ยต้องดูแลสุขภาพช่องท้องกับทรวงอกนะโอเคเรียบร้อยแฟนของคนวันอังคารนะได้ไพ่หันหลังได้ไพ่เดินทางได้ไพ่อยู่ไกล นะครับ มีภารกิจที่อาจจะต้องมีบางช่วงที่อาจต้องห่างกันหรือจะไปด้วยกันก็ได้อย่าไปทะเลาะกันก็แล้วกันนะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วคนที่ยังไม่มีแฟนก็ดูให้ดีก็แล้วกันนะครับวันสัปดาห์นี้ไม่โชคไม่เด่นแต่คุณจะเด่นเรื่องของการงานนะครับแล้วก็ข่าวดีที่เกี่ยวกับการซื้อการขายหรือหน้าที่การงานเข้ามาข่าวดีเนี่ยมีโอกาสสตาร์ทตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับก็ขอให้เจรจาตกลงกันได้สม ราคา สีเขียวกับสีดำเป็นสีเสริมดวงชะตาอาจจะได้รับข่าวที่ไม่ค่อยสบายใจแดนไกลว่ามีคนประสบปัญหาแบบนั้นแบบนี้ เราก็ช่วยได้เท่าที่เราช่วยได้ นะครับ คนวันอังคารอาจจะมีคนอิจฉาคุณหรือคุณจะอิจฉาใครก็แล้วแต่นะ แต่จะบอกให้เลยว่า ข้อดีก็คือว่าถ้าเราไม่สนใจไม่ใส่ใจเขาจะทำอะไรเราไม่ได้ นะครับระวังเรื่องเกี่ยวกับคำพูด ก็จะดีมาก เงียบคือพลัง เลขหน้าไพ่สื่อนำโชคทะเบียนรถ นะครับทะเบียนรถอายุพ่อ ไม่ต้องถามว่า อายุตอนอยู่หรือไม่อยู่อะไรไม่ต้องถามนะเลขหน้าไพ่เป็นเลข 5 1 9 2 4